สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ เราจะพาอย่างที่มดบอกไปสัปดาห์ก่อนว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรยกทัพอีโคคาร์มาไว้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็จะมีรถสวยๆนะคะ ไมล์น้อยๆนะคะผ่อนสบายๆนะคะสำหรับแฟนเพจทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะมดก็จะพาไปชมอีกคันหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะมดจะพามาชมคันไหนนะคะ นี่เลยสุดหล่อของเรานะคะหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLS นะคะ ปี 2019 นะคะ สวยและ คุ้มค่าแค่ไหนถ้า คุณได้ไปครอบครองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องออยพาชมก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLS นะคะ ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยๆ เดิมๆนะคะ รถ Eco Car น่าใช้นะคะ ไมล์น้อยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจากข้างหน้าเนาะกระจังหน้านะคะ ก็คงความสปอร์ตเช่นเดิมนะคะ มาพร้อม ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น GLS Limited นะคะ คันนี้นะคะ น้องออยดู ตัวนี้นะคะขนาดยางนะคะก็จะเป็นล้อ ขนาดขอบ 15 นะคะ ก็จะเป็นแม็ก ทูเขาเรียกว่าสี two-tone นะคะ ตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ น้องออยดูตรงนี้นิดนึง ก็จะมีปุ่มเนาะปุ่มกดสตาร์ทนะคะสำหรับรุ่น GLS นะรุ่น GLS ก็จะเป็นกดสตาร์ทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะคะ นี่นะคะกุญแจก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังเนาะภายในนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว GLS นะคะ ก็คือจะให้มาพร้อมหน้าจอตัวนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าจอ 6.2 เนาะแบบทัชสกรีนนะคะ มีบลูทูธมีอะไรให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยก็จะตกแต่งด้วย หุ้มหนังแท้นะคะ พร้อม piano black นะคะ สวยงามลงตัว จะมีปุ่มโหมดปุ่มเครื่องเสียง แล้วก็รับวางโทรศัพท์ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วความพิเศษสุด ที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยสำหรับคันนี้อ้อย ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง มันคืออะไรเนาะที่เราอยากนำเสนอดูเลยซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ สังเกตไมล์นะคะ 9,233 กิโลเท่านั้นเองนะคะ 9,233 กิโลเท่านั้นเองสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLS คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น รุ่นนี้เนาะก็จะมีการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ให้ด้วยแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ ตัวนี้จะรู้สึกจะรองรับให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ สวยงามจริงๆ พวงมาลัยไม่มีรอยเลยนะคะ ยังเอี่ยมมากๆก็สมกับไมล์น้อยเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวมดจะพาไปชม เดี๋ยวเรา มาดูกันเลย สวยและเดิมมากๆนะคะ น้องออยดูนะคะ ตัวนี้นะคะน็อตนะคะ เดิมสุดๆไม่เคยขยับเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ จุดอาร์คทุกจุดจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ สวยมากๆ ด้วยไมล์แค่ 9,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างยังเดิมสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยงามมากน้องออยดูห้องเครื่องนะคะ สวยงาม นะคะ สุดๆเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนิดนึงน้องออย เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มกดนะคะ เหมือนเดิมอเนกประสงค์นะคะ เหมาะสำหรับ ผู้หญิงเนาะเนี่ยห้องเก็บของก็มีให้นะคะ แล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยไม่เคยแตะพื้นเลยไม่เอี่ยมอ่องทุกจุดเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE คันนี้นะคะ สวยงามจริงเดียว ทุกคนคงอยากทราบแล้วว่าราคาที่เท่าไหร่ คันนี้จับจดทะเบียนปี 2019 นะคะ GLS นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆเลย ราคานะคะอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าแฟนเพจทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์อีโคคาร์อยู่นะคะ ที่ไมล์น้อยๆนะคะ ตัวนี้ประหยัดไป 260,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ กับไมล์แค่ 9,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามมดมาได้นะคะ ที่เบอร์ 083-100-6161 นะคะ มีปัญหานะคะ ไม่เข้าใจตรงจุดไหนในการซื้อหรือเงื่อนไขในการซื้อขายก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะ สำหรับ คันนี้นะคะ สีเขาเรียกว่าสีเทา สีเทานกพิราบนะคะ นานๆจะมาทีนะคะสำหรับสีเทาก็จะเป็นสีที่ สวยเขาเรียกว่าอะไรสีสุภาพนะคะ เรียบๆนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ ก็จะเป็นสีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดูแลง่ายด้วย มันไม่เข้มจนเกินไปนะคะ จะออกไปทางสีแบบเทาออกเป็นสีบรอนซ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,800 เท่านั้นเองนะคะ 0% 12 เดือนนะคะ อย่างที่บอกเราก็มีให้นะคะแคมเปญอยู่ที่ลูกค้านะคะ ต้องการ ที่จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเองนะคะ 2.79 เราก็มีให้นะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ สามารถสอบถามเรามาได้เลยนะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะมดก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปดูกันนะคะว่าจะพาอีโคคาร์นะคะ สวยๆ ราคาเบาๆ คันไหนมาให้แฟนเพจทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ช้าอดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะคันไหนคันไหนนะคะ ก็ขายไปเร็วมากสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ เพราะว่ารถสวยๆนะคะ ราคาประหยัดและ safe จากรถใหม่ไปเกือบ 300,000 บาทนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นสอบถามมดมาได้เลยนะคะสำหรับรีวิววันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ